เรามาถึงราชมังคลาแล้วนะครับ อีก3 นาทีบอลจะเตะแล้วยังไม่ถึงเลยผ่านไปแล้ว5 นาที ตอนนี้ไม่มีที่นั่งครับ ที่นั่งเต็มดูบรรยากาศ ลงทุนเสื้อไป800ไม่ได้นั่งนะ จบไปแล้วครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับทีมชาติไทยชนะสิงคโปร์ไป 3-1 นะตอนนี้ลูกได้เสียเราเท่ากับจีนเป๊ะเลยแต่ดูแล้วเราน่าจะตกรอบนะเพราะว่าเราแพ้จีนนะเสียดายมากกำลังสนุกเลยอะ และนี่คือบรรยากาศหลังจบเกมนะครับโชคดีมากวันนี้ฝนไม่ตก คุยหลังแมตช์ครับหลังบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ2ทีมชาติไทยนะผมว่าสิ่งที่ทีมชาติไทยต้องฝึกก็คือการยิงประตูหลายนัดแล้วนะที่ทำไม่ได้แต่วันนี้การเปลี่ยนตัวดีมากนะการส่งฟรองก์ลงมากับ พี่โต้งนะยิงประตูได้เลยไหม เราแม่งเสียโอกาสไปหลายช็อตเสียดายมาหน้ามอรามมานะเนี่ยยังไม่ได้แท็กซี่เลยแท็กซี่จะไป300เราไม่เอามอไซค์เราก็ไม่ไปดูที่เราจะกลับยังไง รถกองเชียร์ทีมชาติไทย